สวัสดีครับณเดนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบเกม ROV กับเครื่อง Poco M3 นะครับตอนนี้โหมดเฟรมเรทสูงเปิดแล้วนะครับจะไม่มีให้เปิดเงาเมฆนะครับทรัพยากรเสริมโหลดครบหมดแล้วภาพ h หดีสูงมากได้นะครับการแสดงผลจะได้เฉพาะสูงเท่านั้นนะครับโอเคตามนี้ เราทดสอบการซักแมตหนึ่งนะครับตอนนี้นะเดก็เล่นไปด้วยแล้วก็บันทึกวิดีโอไปด้วยนะครับบันทึกหน้าจอไปด้วยซึ่งตอนนี้แอปที่ใช้บันทึกหน้าจอจะเป็นตัวนี้เห็นไหมครับนั่นก็คือแอปเบาเสียงกัน นั่นก็คือแอปที่ชื่อว่า AC Ski Recorder นะครับช่วงนี้ติดเล่นโอเมก้านะครับสังเกตจะเล่นแต่โอเมก้ารู้สึกมันเข้าทาง lifecycle. เป็นแทงก็ได้นะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเข้าเกมเลยนะครับโอเคเข้าเกมมาแล้วนะครับเฟรมเ็ตตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ57นะครับเริ่มเกม นาน,ดนาด่ดิะดูดิดูดิ <First blood. S 1> ใส่เดียวได้อ่ะึ้งแล้วก็หนี หนีสิหนีเชีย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 ไม่น่าเปรี้ยวเลยโอ้ย พุ้มหญ้าจะไม่พิวไหวนะครับเห็นไหม ally has been ตอนนี้เขาก็ไปเรนล่างกันโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ได้อ่ะโอ้ยไม่ได้เป็นไงใจมันได้ใจมันได้ เหมือนว่าโอา้โหนึกว่าทีมออกไปคนหนึ่ง<ภ>ตอนนี้ยังรวมกลุ่มไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ยืนเลนของลำยน ช่วยเล่นการ์ดกัน เกือบเกือบสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ใจเย็นสหาย นี่ป้อมหน้าป้อมหน้าตายหาและตายตายอุ้ยเฟรมเลนเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับน่าจะถึงตกลงมาถึงห้าสิบอยู่นะ <c oughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โ oh. ห ไม่ให้ไปไม่ให้ไปอึดนักเหรอ มันหลอกมันหลอกมันหลอกเปมเลนเนมื่อกี้ไฟเมื่อกี้นะครับน่าจะเหลือ44นะครับมีแหลกบ้างนะครับจังหวะเมื่อกี้มีแหลกเนาะ <helms> An enemy has been defeated. ช่วงการเกมเริ่มจะมีแหล็กแล้วนะครับเราเข้าไม่ได้ โอ้โห oh, ไม่คุ้มไม่คุ้ม,ม,มเฟรมเรทตกเหลือ3.4นะคะเมื่อกี้แรกกันอย่างเดียวเลยนะเดยนี่มีโอกาสพลิกเกมหึ<ฮ> <c oughs> วิ่งไปทันไหมวิ่งไปฮะโอ้เกิดกันหมด ดั so น,นไปเรื่อยๆอย่าสูงอย่าสูง Ой. อะไรครอะไรครับอะไรครับอะไรครับนีก่อน <laughs> นีก่อน โอ้โหออกไม่ได้เขาแล้วออกไม่ได้เขาแล้วออกไม่ได้ โอ้โหเมื่อกี้เหลือ31 29ไปเมื่อกี้นะครับน่าจะดูไม่ผิดเนาะดูเกือบไม่ทันเนะ่ยไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อน ปีป้อมเลยจังหวะน,นี้เจ้าสนุกมาก นี่คือแรงของนาเดย์กดข้ามไปก่อนก็มาสรุปกันนะครับสำหรับการเล่นเกม r o v ครั้งนี้นะครับความร้อนไม่ได้ร้อนมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนนี้นาเดย์เปิดความสว่างปรับสุดเลยนะครับแล้วในส่วนของการตั้งค่าก็ปรับสุดของเครื่องนะครับจะได้เท่านี้ การเล่นถือว่ามีแหลกบ้างบางครั้งนะครับมีแหลกบางจังหวะแล้วก็ช่วงกลางกลางเกมจะมีแบบว่ามีแหลกแล้วก็เฟรมเดทก็จะมีตกบ้างเวลาเข้าไฟหนักก็มีตกถึง30ก็มีนะครับ